ทำอะไรกันเนี่ยฮึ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  นางมาร ไปทำอะไรมาอีกแล้วเนี่ย เมื่อคืนไปก่อวีรกรรมอะไรมาอีกแล้วเนี่ย โดนใครกัดมาอีกแล้ว แอบไปไหนมาฮึ แอบไปไหนมา แอบไปไหนมาฮึ แอบไปไหนมา แม่ไม่เล่น นั่นรองเท้าแม่หลุดแล้ว อืม มิโอทำอะไรครับ มิโอทำอะไรครับ ดูนางมารนะ นางมารมันจะมาเล่น มันจะมาแกล้ง ไป นางมารไป นางมาร ไป พี่โอเห็นนางมารไหมลูก หึ พี่โอมองเห็นนางมารไหม หนูจะมองเห็นไหม เด็กดื้อ นางมารไปไหน ไปนะคะ รอพ่อไม่ออกมาสักที แน่ เข้าบ้านอีกแล้วออกมาเดี๋ยวนี้เลย จิ๋ว มึนมึนนะคะ ตัวตึงเราเนี่ย มาหาลูกพี่โอดีกว่า ลูกพี่โอจะไปไหน ลูกพี่โอจะไปไหน มีโอจะไปไหนครับ วันนี้มีโอจะไปเที่ยวไหนครับ หืม มีโอจะไปเที่ยวไหน ตัวตึงมันออก นอกบ้านมาแล้ว ติดพ่อจริงๆเลยตัวตึง แล้วหนูติดใคร หนูติดแม่เหรอลูกอ่ะหนูลูกแม่อ่ะหนูลูกแม่อ่ะหนูลูกแม่ ตัวตึงอะมันลูกพ่อเหรอลูก เด็กชาย ทำอะไรอีกอะ แทะผ้าอีกแล้วเหรอลูก เนี่ย หมีแม่ซื้อตัวใหม่มาให้ ไม่เล่นสักที แม่อุตส่าห์แบกมาตั้งแต่ฉะเชิงเทรานะลูก เอามาให้เนี่ย น้าเขาอุตส่าห์ให้มาก็ไม่เอา แม่ก็ไม่รู้จะหาตัวไหนมาให้หนูแล้ว เพราะตัวเก่าแม่ทิ้งไปแล้วนะลูก <laughs> เนี่ย พี่หมี ไม่เอานะคะ จะเอาตัวเก่าตัวเดียว ใครจะไปหาจากไหนได้ทิ้งไปแล้วด้วยเน่าก็เน่า มองเห็นแม่ไหมเนี่ย เตะกัน เตะ ทำเหมือนมองเห็นนะ แต่มองไม่เห็นนะคะ ฟังแต่เสียงนะคะ หันหลังให้ด้วย ดื้อมาก